อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เย็นๆแล้ว ความเปลี่ยนแปลงของ ธรรมชาติก็ เป็นสิ่งบ่งบอกถึง ความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่ง รวมทั้งร่างกายสังขารของเราด้วย เวลาพิจารณาถึงความเสื่อมของมัน นึกถึงคำหลวงปู่ชาท่าน บอกว่าเหมือนก้อนน้ำแข็งจริงๆ ก้อนน้ำแข็ง เก็บไว้ไม่ ดี ก็ละลายเร็ว เอามาทิ้งไว้กลางแจ้ง แป๊บเดียวก็หมดแล้ว ถ้าเก็บไว้ในที่ดีหน่อยก็ เก็บได้นานหน่อยใส่กระติกไว้ก็ได้นาน แต่ติกดีก็ได้นานไม่ดีก็ได้ไม่นานหรือไม่ใส่กระติกก็ยิ่งเร็วขึ้น ถึงจึงเปรียบเทียบว่าเป็นก้อนเสื่อม มองเห็นเป็นก้อนเสื่อม มันเสื่อมทุกวัน ขนาดความไม่เที่ยง ของสังขารมันเสื่อมให้เห็นอย่างนี้ ปัญญามันก็ยังไม่เกิดเลย เกิดได้ยาก เพราะขาดการพิจารณา เมื่อปัญญาไม่เกิด อวิชชามันก็มากความโลภโกรธหลงมันก็มากเนี่ย คนที่ไม่เห็นอนิจจังนี้ความโลภจะเยอะความโกรธจะเยอะความหลงก็จะเยอะ จะเป็นใครก็ตาม เป็นโยมหรือนักบวชก็ตาม ถ้าไม่พิจารณาถึง ความสิ้นความเสื่อมความเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้ลดละโลภโกรธหลง มันมีแต่เพิ่ม อัตตาตัวตนก็สูงเพราะไม่เคยพิจารณาถึงความเป็นอนัตตา ไม่รู้จักละไม่รู้จักวาง โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นนามธรรม ถ้าไม่พิจารณาปัญญาไม่เกิดโอ้โหมัน เก็บอารมณ์เยอะมาก อะไรมันก็ รู้สึกเป็น ของสำคัญทั้งหมด ทั้งทั้งที่สอนท่านสอนให้ละ แต่มันก็ไม่ละ แล้วก็แถมปกป้องไว้อีกด้วยเนี่ย ไม่ละต่างหากแล้วกลัวมันจะเศร้าหมองเหมือนท่านว่ากลัวกิเลสเศร้าหมอง หาวิธีปกป้องเนี่ยกลัวโลภมันจะหมดกลัวโกรธมันจะหมดกลัวหลงมันจะหมด ก็ยังหาวิธีปกป้อง ปกป้องมันไว้ นี่นั่นคือไม่ได้พิจารณาถึง อนิจจลักษณะ ข้อแรกเลยเนี่ย เราไม่ได้พิจารณาว่าทำไมพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงเน้นเรื่องนี้มากเนี่ย เรื่องให้เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ ก็เพื่อจะให้เห็นอัตตาตัวตนของตนอย่างแท้จริงเนี่ย ว่ามันคืออะไร ท่านสอนอนิจจังทุกขังอนัตตานี้มันครบจบ เรียกว่าจบอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย มันหมดนะมันหมด ถ้าไม่พิจารณาเรื่องนี้มันก็มีแต่เรื่องสร้างแต่เรื่องว่างั้นแต่ แต่เรื่องถ้าเห็นตรงนี้แล้วมันคลายเห็นไหม เราก็สวดกันอยู่เรื่อยๆแต่ขาดการพิจารณานะ สัพเพสังขาราอนิจจาเนี่ย สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติก็ จริงๆเป็นเรื่องปัญญานะเรื่องปัญญา เมื่อบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์สังขารเป็นอนัตตา เมื่อเห็นด้วยปัญญาพิจารณาแล้วมันเกิดความเบื่อหน่าย อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาเมื่อนั้นย่อม เบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ หรือความเป็นอนัตตาที่ตนหลง ถ้าเห็นด้วยปัญญาลักษณะนี้ท่านว่านั่นคือทาง แห่งความสงบ หรือทางแห่งความหมดจดเนี่ย จะเรียกว่าทางแห่งพระนิพพานก็ได้ เรียกว่าท่านว่าเป็นธรรมอันหมดจดเนี่ย นี่ก็แสดงว่าการพิจารณาถึง พระไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี้มันเป็นไปเพื่อคลาย คลายกิเลสคลายตัณหา ถ้าไม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้มันก็เพิ่ม ที่สำคัญถ้าขาดการพิจารณาตรงนี้มันเพิ่มโดยที่ไม่รู้ตัวก็คือความโลภเนี่ย ความอยาก ความโกรธก็ไม่ลดละ ทั้งๆที่ท่านบอกว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อละความพอใจและความไม่พอใจมันก็มองไม่เห็นอีกเนี่ย หรือพูดโดยรวมกันว่าไม่ได้เจริญสตินั่นแหละ ขาดสติเนี่ย ขาดสติก็ขาดปัญญา แต่เจริญสติทำทุกเรื่องทุกข้อมัน เข้ามารวมอยู่ตรงคำว่าสติเลยนะ มองไปทางไหนสิ่งที่เราได้สั่งสมอบรมมาเนี่ย ปัญญา ที่สั่งสมมาโดยวิธีใดก็ตามมันจะรวมพลังเนี่ย ทำให้เราเหมือนมีแว่นมีแว่นวิเศษ มองดูเห็นเห็นได้ชัดว่างั้นเถอะเห็นชัดเจนเนี่ย เห็นอะไรก็ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้ออย่างเดียวแต่มันเห็นด้วยตาปัญญานะ ตาเนื้อมันเป็นทางผ่านนำไปสู่ทางปัญญานะ ถ้าไม่มีกระจกส่อง เข้าไปมันก็มองไม่เห็นเห็นชั้นเดียวนะ เห็นแต่ตาข้างนอกแต่ตาข้างในมันไม่เกิดนะ แต่เดี๋ยวว่ามันเห็นได้ยากไง พูดเรื่องอนิจจังมันก็เห็นได้ยาก เรื่องทุกขังก็เห็นได้ยากนะ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนโอ้ยยิ่งยากใหญ่นะ ไม่มีอย่างไรแล้วเราก็ยืนเดินอยู่นี่ คนนั้นก็มีตัวมีตนอยู่จะไม่มีตัวมีตนได้อย่างไรเนี่ย ก็คิดแบบโง่ๆไปอย่างนั้นแหละ จะเถียงพระพุทธเจ้านะ เถียงจะเถียงเอาอัตตาเนี่ย เถียงเอาอัตตาอัตตามันก็อัตตายเหมือนหลวงปู่เลี่ยมนะหลวงพ่อเลี่ยมนี่อะไร เถียงเอาอัตตามันก็อัตตายเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ละอัตตาตัวตนก็คือการที่ ให้มองตนโดยความไม่เป็นตน ที่หลวงปู่ชาท่านสอนว่าให้ผู้ใดเห็นตนโดยความไม่เป็นไม่เห็นไม่เป็นตนผู้นั้นจึงเรียกว่าคนเห็นตนเนี่ย คนที่เห็นตน ว่าเป็นตัวตนคนนั้นไม่เห็นตน เนี่ย เห็นไหมนั่นก็คือหลักธรรม ในความหมายของคำว่า ความเป็นอนัตตาธรรม พิจารณาเนี่ย มันมีผลแม้เราจะ มีชีวิตดำรงอยู่มันมีผลต่อการขจัด ในความโลภโกรธหลง เนี่ยไม่จะทำให้ตอนนี้ลดลง แล้วความสุขที่แท้จริงที่เราต้องการ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความโลภไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความโกรธเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความหลง แต่มันเกิดขึ้นเพราะการละความโลภได้มากเท่าไหร่ความสุขก็เกิดขึ้นมากเท่านั้นเนี่ย ละความโกรธได้มากเท่าไหร่ความสงบความสุขก็เกิดขึ้นมากเท่านั้นเหมือนกัน โดยเฉพาะความหลงไม่รู้ตามความเป็นจริง ถ้าละได้เนี่ยมันก็เกิดความรู้เพราะความหลงกับความรู้มันคู่กันเนี่ย คนละขั้วกันนะ เมื่อมันหลงมันก็ไม่รู้ถ้ารู้มันก็ไม่หลง เนี่ย จึงมาสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นโดยการพิจารณาให้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง นั่นก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันเป็นเรื่องของปัญญาเนี่ยเรื่องของปัญญา ปัญญาตรงนี้มันเกิดขึ้นจากเหตุจากปัจจัยเหมือนกัน เหตุปัจจัยก็คือนั่นแหละการพิจารณาบ่อยๆ พิจารณาถึงหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันแหละนะ ก็ล้วนแต่ เพื่อที่จะให้เข้าไปสู่หลักความจริงคือความ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเนี่ย ที่ท่านให้พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสังขารหรือพิจารณาถึงความ แปรปรวนของสังขารความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่มันเกิดขึ้นกับสังขารร่างกายอันนี้เนี่ย เราจะอยากหรือไม่อยากปรารถนาไม่ปรารถนาแต่ธรรมชาติมันไม่ได้ ว่าไปตามใจของเรานะแต่มันเป็นไปตามกฎ ธรรมชาติที่เป็นไปเนี่ย มันไม่ได้ตามใจใครว่างั้นเถอะ แล้วเราจะไปสู้กับมันได้อย่างไรสู้ไปก็แพ้ตลอดนะ ความแก่ไปสู้กับมันก็สู้ไม่ไหวหรอกแม้วิทยาศาสตร์จะคิดขนาดไหนเนี่ยมันก็สู้ไม่ไหวนะ สู้ไปก็แพ้ เหมือนจะชนะแต่มันก็แพ้เหมือนจะชนะ ทีนี้มันไม่ใช่ชนะหรอกมันหลงเฉย มันหลงคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะได้อย่างโน้นมันจะได้อย่างนี้เนี่ย สุดท้ายก็แพ้หลักความจริงเนี่ย จะเอาชนะทุกข์ แต่มันคิดไม่แยบคายเนี่ย จะเอาชนะทุกข์ คิดค้น สิ่งที่อำนวยความสุขโดยเป็นวัตถุนะ มันก็เลยพ้นทุกข์ไม่ได้อีกเนี่ย เห็นไหมถ้าวิทยาศาสตร์ไม่ได้ตำหนิเขานะแต่เขาก็คิดไปอีกแนวหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าเขามีหลักธรรมคำสอนเข้าไปด้วยนะมันจะเป็นประโยชน์มากนะ แต่เขาคิดไปทางเดียว คิดจะ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นโดยอาศัยวัตถุอย่างเดียวเนี่ยไปสิ ยิ่งสร้างยิ่งมีปัญหาเนี่ย มันก็แปลกนะ ยิ่งอำนวยความสะดวกให้เท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งเยอะนะ เหมือนกับร่างกายเราเนี่ยยิ่งให้มันสบายไม่ทำไม่ออกแรงไม่เดินไม่ได้ลองจะเป็นง่อยเลยนะ ธรรมชาติมันต้องเคลื่อนไหว มันต้องทำโน่นทำนี่ใช่ไหม แต่ความรู้สึกของคนคิดว่าอยากสบายสบายคือไม่ทำอะไรเนี่ย ถ้าไม่ให้ทำอะไรจริงๆมันสุขจริงไหม <laughs> มันก็ไม่ใช่อีกแหละ โยมลองนอนอย่างเดียวสิ <laughs> นอนได้ไม่ ไม่ถึงวันด้วยซ้ำไปอยากจะลุกแล้ว อยากจะยืนอยากจะเดินอยากจะนั่ง นั่นคือความเป็นธรรมชาติของสังขารเนี่ย ที่มันอยู่ด้วยความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงลำบากไหมลำบากเนี่ย แต่การที่จะ ไปเถียงเอาให้มันเป็น นิจจังไม่เป็นอนิจจังนี่ไม่ได้ <coughs> โดยธรรมชาติมันเป็นอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงมันพอดีพระพุทธเจ้าว่านี่คือความพอดีของธรรมชาติเนี่ย มันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเนี่ยนี่มันเป็นท่านเรียกว่าเป็นธรรมชาติหรือเป็นธรรมธาตุนะ ธรรมธาตุของสรรพสิ่ง ที่มันก่อตัวขึ้นมามันก็สลายไปนี่ที่เรียกว่าเกิดแล้วก็ดับ เป็นธรรมชาติที่เป็นไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย การเรียนรู้ธรรมะก็คือเรียนรู้นะไม่ได้ไปแก้ไขไม่ได้ไปแก้ไขธรรมชาติให้ได้ตามใจเรานะ เรียนรู้ให้เข้าใจธรรมชาติเมื่อเข้าใจรู้เรื่องธรรมชาติเราก็จะได้ไม่ไม่ขัดต่อธรรมชาติไม่ไปฝืนธรรมชาติ นั่นคือเข้าใจธรรมะนะ ถ้าเข้าใจธรรมะนี้มันก็รู้จักละรู้จักวาง <coughs> รู้จักทางสายกลางคือความพอดีนี่ รู้ว่ามันสิ้นมันเสื่อมพระพุทธเจ้าท่านก็รู้ยิ่งขึ้นไปว่าให้รักษา รักษาเท่าที่รักษาได้ประคับประคองเท่าที่มันจะอยู่ได้ว่างั้นเถอะเนี่ย เราหาอะไรก็หาได้ได้มาแล้วก็ อย่าให้มัน <coughs> มีอำนาจเหนือเราเราอย่าเป็นทาสมัน แต่ใช้มันด้วยปัญญาท่านก็สอน ยิ่งขึ้นไปเห็นไหม มีมากก็ดีเนี่ยเป็นประโยชน์ถ้ามีปัญญาเนี่ย ดีกว่าคนมีน้อยมีน้อยถ้าไม่มีปัญญาก็ยิ่งทุกข์มากเนี่ย ถ้ามีปัญญาแล้วมีน้อยมันก็ไม่ทุกข์มีมากมันก็ไม่ทุกข์ นั่นคือการเข้าถึงธรรม เห็นธรรมตามความเป็นจริงเนี่ย มันดีลักษณะนี้เนี่ยแต่การพิจารณาถึง สัจธรรมหรือธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเหตุให้เราเนี่ยลดละนะ สิ่งที่เป็นส่วนเกินคือกิเลสนะ อะไรมันไม่ไม่ไม่เป็นส่วนเกินมันก็ไม่ถึงกับเป็นกิเลสหรอกนะนะ ความอยากที่แสวงหาเพื่อการดำเนินชีวิตที่พอเหมาะพอดีมันไม่ถึงกับเป็นกิเลสหรอกนะ มันเป็นธรรมชาติที่จะ ให้ความดำรงอยู่นะไม่เกิดความลำบาก แต่ถ้ามันเกินขอบเขตนะ เกินความพอดีนะนั่นแหละมันเป็นกิเลสหรือตัณหานะ นี่ การแสวงหาท่านเรียกว่าเป็นแสวงหาโดยชอบธรรม แสวงหาโดยพอเหมาะพอดีนะ กับอัตภาพที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ได้ทำให้มันเกินกว่านั้น ความอยากก็ให้มันพอดีนะ อย่าให้มันเป็นตัณหานะ หรือยึดแต่อย่าให้มันมั่น หลวงปู่ชาว่ายึดแต่อย่าให้มันมั่นนะ ยึดให้พอดีเอาแต่ยึดยึดไม่มั่นนี่มันพอดีเหมือนกันนะ ยึดมันพอดีถ้าหนักก็วางนะแต่ยึดไม่มั่นเนี่ย ถ้ายึดมั่นนี่ถ้าหนักไม่วางนี่ตายเนี่ยมันทับเราตายเนี่ย ยึดไม่มั่นนี่มันพอดีเลยแหละเนี่ย เหมือนเรากินข้าวนั่นนะกินข้าวนะ เราช้อนมาตักข้าวเข้าปากนะเราก็วางช้อนวางแก้วกินแต่น้ำแบบนี้ นั่นคือมันพอดีไงไม่ได้แบกมันไปนะ ไม่ได้แบกถ้วยแบกชาม แบกแก้วนะมันก็ไม่หนักนะ แต่ก็เรียกว่าบริโภคด้วยปัญญานะ แต่ใช้ปัญญาอยู่ด้วยปัญญาอย่างนี้นะ อยู่กับมันนั่นแหละแต่มันก็ไม่ทุกข์นะ เหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านว่านะ ความสุขความทุกข์ถ้ารู้เรื่องของมันมันก็อยู่โดยปกตินั่นแหละสุขมันก็อยู่ตามเรื่องของมันทุกข์มันก็อยู่ตามเรื่องของมันนะ เหมือนรสเปรี้ยวรสหวานเนี่ย ถ้าเราไม่เอาเข้าปากมันก็ไม่เปรี้ยวไม่หวานหรอกนะ แต่มันก็มีอยู่นะมันก็มีอยู่ตามรสของมันนั่นแหละ เหตุปัจจัยที่มันให้เกิดปัญหาเกิดความทุกข์คือเราหยิบเข้ามา หยิบเข้ามายึดมั่นหมายมั่น หรือถ้าเป็นรสชาติเอาเข้ามาปากมันถึงว่ารู้รสหวานรสมันรสเค็มเนี่ย ถ้าไม่เอาเข้าปากมันก็ไม่รู้หรอกแต่ถามว่ามันมีอยู่ไหมมีเนี่ย รสเปรี้ยวหวานมันเค็มมันก็มีแต่มันอยู่ข้างนอกนะมันไม่ได้อยู่ข้างใน แต่ถ้ามาสัมผัสข้างในปุ๊บมันก็เกิดเรื่องทันทีเนี่ยเกิดเรื่องเนี่ย แต่ว่าถ้าเรียนรู้เรื่องของความทุกข์เข้าใจ อนิจจังทุกขังจริงๆนะ ทุกข์มันก็มีอยู่นะนะ สังขารมันเป็นทุกข์มันก็มีอยู่แต่มันอยู่คนละส่วนกันไง ท่านฝึกใจท่านแยกออกระหว่าง สุข ภายนอกกับสุขภายในทุกข์ภายนอกทุกข์ภายในใจกับกายท่านแบ่งกันได้เนี่ยท่านแยกกันได้เนี่ย นี่ท่านแบ่งได้จนกระทั่งท่านกล้าที่จะพูดว่านะ ทุกข์มีอยู่แต่ผู้ที่เป็นทุกข์ไม่มี ท่านกล้าพูดขนาดนั้นนะ ทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์ ก็จริงนะเหมือนที่พูดเมื่อกี้ว่า รสเปรี้ยวมีไหมมี แต่มันอยู่ที่มะนาวนะอยู่ที่ความเปรี้ยวๆถ้าไม่เอาเข้าปากมันก็ไม่เปรี้ยวจริงๆนะ แม้จะถืออยู่มันก็ไม่เปรี้ยวนะเล่นอยู่กับมันมันก็ไม่เปรี้ยวนี่เห็นไหม นั่นพูดลักษณะของผู้มีปัญญานะ ผู้มีปัญญาเนี่ยท่านเรียกว่าทุกข์มีอยู่แต่ฉันไม่เป็นทุกข์ แต่เลยเล่นกับทุกข์ได้นะเหมือนมะนาวเปรี้ยวๆมาเล่นก็ได้ใส่มือโยนไปโยนมาก็โยนได้นะ นั่นคือท่านอยู่ด้วยปัญญานะรู้จักทุกข์นะจึงเรียกว่าทุกข์ก็มีแต่ยิ้มกับมันได้พูดกับมันได้นะ ก็เล่นกับมันได้นะ นี่มันเป็นระดับของผู้ที่ฝึก ฝึกจิตฝึกใจเนี่ยมีปัญญาเนี่ยเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงเนี่ย เนี่ย จึงไม่ใช่ปัญหาจะไปถามว่าเอ้พระอรหันต์ท่านมีทุกข์ไหม ถ้าร่างกายโดยสภาวะมันก็ทุกข์นั่นแหละแต่ว่าท่านไม่ทุกข์ <laughs> ว่างั้นแต่ ท่านเจ็บเป็นไหมก็เจ็บเป็นที่สังขารนี่ คนเลยคิดว่าเออครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ท่านปฏิบัติท่านคงไม่เจ็บไม่ปวดมั้งมันไม่ใช่นะมันคนละเรื่องกันแต่ใจนั่นสำคัญนะ ท่านฝึกใจฮะ มันก็มีโดยธรรมชาตินั่นแหละนะพระพุทธเจ้าก็ยังมีใช่ไหมก่อนนิพพานนะก่อนนิพพานอาพาธหนักเลยเป็นเดือนๆเลยนะเดินทางกับพระอานนท์เนี่ยโอ้ยประคับประคองสังขารไปเนี่ย นั่นคือเรื่องของสังขาร สังขารมันก็แปรปรวนไปตามสภาพดินฟ้าอากาศที่มันแปรปรวนไปเนี่ยเกิดเพราะอุณหภูมิความร้อนความเย็นเนี่ยเห็นไหมมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย แต่ว่าการฝึกจิตฝึกใจเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยกายทุกข์ใจทุกข์ด้วย แต่ว่าอีกคนหนึ่งนะกายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์นี่มันแยกกันตรงนี้แหละ เนี่ย นี่ธรรมะก็เลยมีการแยกกันตรงนี้แยกกันตรงที่ มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงกับไม่มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงนี่ มันก็เลยมีความแตกต่างตรงนี้ การเข้าถึงธรรมะการปฏิบัติธรรมะเนี่ยมันถึงทำให้เกิดสติเกิดปัญญานะรู้จักแยกแยะ รู้กิเลสรู้ตัณหา ถ้าไม่รู้มันมันละมันไม่ได้หรอกพวกนี้เนี่ย ต้องรู้มันจริงๆนะรู้ผิวเผินก็ละไม่ได้เหมือนกัน ท่านถึงใช้คำว่ารู้โทษโดยความเป็นโทษรู้คุณโดยความเป็นคุณเนี่ย มันจึงจะเพียรละเพียรบำเพ็ญได้ ถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริงมันเห็นคุณมันอยู่นี่แหละตัวสำคัญเนี่ย จะละความโลภโกรธหลงนี่ถ้าเห็นคุณมันอยู่มันละได้ยากเลย ถ้าไม่เห็นโทษตามความเป็นจริงละได้ยากจริงๆนะ มันมีคุณเหมือนกับรสอร่อยของอาหารนะ อร่อยมันอร่อยแต่มัน มันแสลงต่อธาตุขันธ์นะแสลงต่อโลกนะแต่ถ้าเรา เอาแต่ความอร่อยเนี่ยก็เป็นการ ทำลายธาตุขันธ์นะ ทั้งๆรู้ว่ามันแสลงแต่ติดอยู่แค่รสอร่อยนั่นเขาเรียกว่าไม่เห็นโทษโดยความเป็นโทษไง ถ้าเห็นโทษโดยความเป็นโทษเอาตายก็ตายเถอะเพื่อรักษาสุขภาพนี่ มันไม่ได้กินอร่อยก็ช่างหัวมันเถอะเนี่ยแต่ใจเด็ดเดี่ยวอย่างนี้มันถึงจะข้ามมันได้นะถ้าไม่เช่นนั้นข้ามมันไม่ได้หรอก มันสำคัญตรงนี้แต่นั้นเป็นเรื่องใจใจมันต้องฝึกต้องหัดต้องปฏิบัติต้องอดต้องทนนะ ต้องต่อสู้ต้องกล้าต้องฝืนว่างั้นนะฝืนทุกสิ่งทุกอย่างนะ และการปฏิบัติที่แท้จริงมันจึงเป็นการฝืนจิตฝืนใจฝืนความรู้สึกนะไม่ได้ไหลไปตามนะนะส่วนมากที่ว่าปกป้องคือไหลตามไงเนี่ย คิดยังไงก็จะ เอาตามความคิดของตนเองแล้วก็ปกป้องความคิดของตนเองว่ามันถูกมันต้องนะยืนหยัดยืนยันนะโอ้อย่างนั้นมันก็ไม่ได้แล้วมันจะไปถึงไหนแล้วปฏิบัติเนี่ย มันไม่ได้ไปเพื่อลดเพื่อละเลย สุดท้ายก็เกิดอัตตาตัวตน คิดว่าตนเองนะใช่ตนเองนี่แหละถูกคนอื่นผิดหมด มันก็ ไปทางไหนเนี่ยไม่ได้ไปตามพระพุทธเจ้าแล้วนี่ ไปตามพญามารหมดเลย มันก็ได้ไม่บรรลุเป้าหมายที่แท้จริงนะ ไม่คู่ควรกับคำว่าปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมไม่สมควรแก่การปฏิบัติว่างั้นแต่ เพราะการปฏิบัติมันเพื่อละเนี่ยไม่ได้เพื่อเอาเนี่ย ถ้าเอามันก็ยุ่งอะเนาะ ปฏิบัติถ้าโลภมันเพิ่มขึ้นโกรธเพิ่มขึ้นนี่มัน มันได้ผลตรงไหนนะมันไม่ได้หรอกนะ ต้องให้รู้รู้ว่ามันถึงมันไม่หมดต้องให้รู้ว่ามันน้อยลงนะให้รู้ว่ามันลดมันละนะ นั่นแหละจุดสำคัญ มันยังมีอยู่แต่ให้มันน้อยลงนะ เหมือนคุณธรรมของพระอริยเจ้าท่านปฏิบัติท่านก็มีแต่ว่าท่านลดละ เป็นขั้นๆเลยเห็นไหม พระโสดาสกิทาอนาคาพระอรหันต์เนี่ยท่านละเป็นลำดับลำดับไปเลย หนึ่งเราก็มีเหตุมีปัจจัยถ้าเราปฏิบัติถ้าลดละอย่างท่านมันก็จุดมุ่งหมายก็อันเดียวกันนั่นแหละเนี่ย มันละได้มากกิเลสมันก็เหลือน้อยได้ไหม แต่ละได้หมดมันก็ไม่มีเนี่ย มันก็เห็นอยู่ตรงนี้เห็นอยู่ที่ไหนที่ใจเรานี่แหละเนี่ย ถ้าเราเพ่งพินิจพิจารณาอยู่เรื่อยๆบ่อยๆมันเห็นที่เรานี่แหละเนี่ย แต่มันไม่ ไม่ได้มองข้างนอกมันมองข้างในเนี่ยมองดูใจตนเองเนี่ย ขจัดตรงนี้ลดละตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้ไป ขจัดคนอื่นไปทำคนอื่นหรอก ไม่ได้โทษคนโน้นคนนี้ หรือสรรเสริญคนนั้นคนนี้หรอก เพราะมันเห็นในใจ เพราะนั้นยังมีเด็กมาก็พูดถึงว่า ท่านบอกว่า ผมว่าองค์นั้นเป็นพระอรหันต์องค์นี้ไม่เป็นพระอรหันต์ ผมไม่เชื่อหรอกองค์นั้นผมไม่เชื่อ องค์นี้ผมเชื่อนะ เอามันพูดอย่างนี้ได้ยังไง บอกว่าเราเชื่อได้ยังไงเอาอะไรเป็นประมาณได้เชื่อเนี่ย เอาใจเราหรือ ใจเรามันรู้ขนาดไหน ใจมีกิเลสไหมล่ะถามว่าเรายังมีกิเลสหรือหมดกิเลสแล้วเนี่ย ยังมีอยู่แล้วเอาใจที่มีกิเลสนั้นไปตัดสิน <laughs> แต่มาว่าอย่างนี้ ดุดุหน่อยงั้นนะดุดุหน่อย นี่ มันคิดเอานะคิดเอาประมาณเอาประเมินเอาเอาใจของตนเองเป็นเครื่องตัดสินมันไม่ได้เนี่ย ใครจะดีจะ เร็วอย่างไรหรือเป็นปุถุชนเป็นพระอรหันต์เป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ย เราต้องดูเราเนี่ย ไม่ต้องไปวิจารณ์คนอื่น วิจารณ์คนอื่นมันไม่ได้นะไม่ถูกใจตนเองมีกิเลสตัณหาอยู่นะ เหมือนกับแต่ก่อนไปกับเพื่อนก็เถียงกันเรื่องสภาวะของพระอรหันต์ ก็นั่นก็ พระอรหันต์ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ยต้องอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ามันจะจบตรงไหนเนี่ยเนาะ แต่มาก็นั่งฟังเนี่ยไม่ได้พูดอะไรหรอก นั่งฟังสุดท้ายมันลงกันไม่ได้ เพราะไม่มีใครเป็นพระอรหันต์สักองค์ <coughs> ก็ถามอ้าว ท่านจันดีว่ายังไงเนี่ย ท่านว่ายังไง ก็เลยอาตมาก็พูดไปแบบอาตมานะ บอกว่าท่านต้องไปปฏิบัติให้เป็นพระอรหันต์เสียก่อนค่อยมาคุยกัน <laughs> มันถึงจะจบเหมือนกัน <laughs> ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ยมันคงจะจบยากแล้ว ก็เลยเลิกลากันเลยนะนี่มันบางทีมันลืมตัวไง การนิ่งนี่มันดีอย่างเงี้ยนิ่งเงี้ย การพูดแต่มันมีแต่เสียด้วย การพูดไม่ไม่ขาดสติทำให้ขาดสติ การนิ่งนี่มันทำให้เราได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะ ดังนั้นท่านจึง สรรเสริญความนิ่งความสงบเนี่ยมันพบความสงบพบปัญญา <coughs> เนี่ย ธรรมะมีความพิเศษอย่างนี้แหละ ถ้าอย่างนี้นะก็ทำให้เรารู้ตัวเอง รู้ตัวเองก็รักษาตัวเองเนี่ย ประคับประคองตัวเองเนี่ย ดูตนเองให้มากนะไม่ต้องดูคนอื่นดูคนอื่นก็ดูได้แต่ดูด้วยปัญญานะดูเพื่อพัฒนาตนเอง อย่าดูเพื่อที่จะให้เพิ่มกิเลสให้เพิ่มตัณหา แต่ให้ดูด้วยปัญญาเนี่ยดูเอามา ปรับปรุง พิจารณาแก้ไขตนเองปรับปรุงให้มันดีขึ้นเห็นคนดีก็ดีเห็นคนชั่วก็ดีหลวงปู่ชาท่านบอกงี้นะ ถ้าจะดูนะดูข้างนอกดูคนก็ดูได้ แต่เอาดีไว้นะเห็นคนชั่วก็ดีท่านว่าเห็นคนดีก็ดี คือให้มันดีไว้นะ ดียังไงเอาไปภาวนาทีนี้ ภาวนานะดี คนชั่วมันดียังไงไม่ไม่เห็นมันจะดีเลยเอ้าดีเราจะได้รู้จักคนชั่วไงคนชั่วเป็นยังไงเราจะได้รู้ท่านว่า คนดีเป็นไงจะได้รู้มันจะได้แยกแยะออกไงเนี่ยมันไม่ดียังไงเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นลักษณะคนชั่วมันก็แยกแยะไม่ออกว่าคนชั่วคนดีเป็นอย่างไรนะก็มันดีตรงนี้แหละเนี่ยดีเลยคนชั่วมันก็ดี คนดีก็ดีเราจะได้รู้จักคนชั่วด้วยนะ คนดีมันเป็นลักษณะไหนเราก็จะได้รู้จักแล้วมันดีจริงหรือว่าดีไม่จริงเราก็จะได้ศึกษาด้วยเนี่ย มันก็ดีตรงนี้แหละ แต่การตั้งหลักไว้คือการมีสติเนี่ยมีสติกับตนเองเนี่ย เห็นอะไรก็ดีเห็นอะไรก็ดีนะ คือมันจะได้พิจารณาด้วยปัญญาเนี่ย ถ้ามองลักษณะนี้จิตใจจะไม่เศร้าหมอง แต่แต่ถ้ามองตามกิเลสตัณหาของเรามันเศร้าหมองได้ง่ายเนี่ย ถ้ามองในแง่ของธรรมะมันดีหมดทุกอย่างนี่จิตใจไม่เศร้าหมองผ่องใสตลอดเนี่ย เห็นอะไรมันก็ดีจิตใจมองเห็นคนใครว่าดีว่าไม่ดีก็ดี ดี <laughs> ดีมันก็เลยสบายเนี่ยใจมันสบายมันได้ไหลไปตามไม่ได้ไหลไปตามอารมณ์เนี่ย นี่แหละคือ อานิสงส์ของธรรมะจริงๆนะ ถ้าเราปฏิบัติธรรมะก็ต้องให้เข้าใจธรรมะปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมแล้วก็จะได้รับอานิสงส์เนี่ย นี่สำคัญนะเอามาแถมๆให้หรอก นะตั้งใจรับพรนะ